ทั้งหมดเนี่ยเราได้พูดถึงอาคารที่เกิดการวิบัติรูปแบบต่างๆเราได้พูดถึงรอยร้าวลักษณะต่างๆสาเหตุของการแตกร้าวมีอะไรบ้างได้พูดแล้วนะครับเราจะเอาองค์ความรู้เหล่านั้นนะครับมาใช้กับงานตรวจสอบอาคารงาน ตรวจสอบทางกายภาพนะครับของวิศวกรอาสา แนวทางการตรวจโครงสร้างบ้านหลังน้ำลดอันนี้หลังปี 54 ได้เขียนตัวนี้ไว้เพื่อไป เป็นวิทยากรนะครับจะเล่าให้เขาฟัง อย่างน้อยที่สุด เราจะได้ทราบว่าเราดูอะไรบ้างนะครับโอเคครับ ลำดับขั้นตอนการตรวจอาคารและข้อสังเกตนะครับลำดับที่ 1 ตรวจว่าบ้านอยู่ริมน้ำริมคลองหรือไม่ ถ้าบ้านตั้งอยู่ริมแม่น้ำลำคลองบึงหรือทะเลสาบให้ตรวจว่ามีรอยแยกของดินริมน้ำหรือไม่ ขนานกับน้ำรอยแยกดังกล่าวจะมีลักษณะเป็นเส้นขนานกับแม่น้ำลำคลองบึงหรือทะเลสาบข้อแนะนำหากพบว่ามีรอยแยกของดิน แสดงว่าดินบริเวณดังกล่าวกำลังจะเลื่อนไหลแล้ว หากตัวบ้านหรือรั้วบ้านตั้งอยู่ใกล้หรือตรงกับตำแหน่งรอยอันนี้ไม่ปลอดภัยแล้วควรตามวิศวกรเข้ามาตรวจสอบอันนี้อันครั้งแรกนะครับพูดง่ายๆว่า สำหรับ เจ้าพนักงานท้องถิ่นก็ได้หรือจะเจ้าของบ้านก็ได้หรือคนที่เข้าไปตรวจหรือพวกเราเข้าไปตรวจแล้วเราก็จะ หาคนมาแก้ไข แนะนำเขาได้นะครับ อย่างที่เมื่อกี้มีรูปนี้ให้ดู อันนี้จะไปเร็วๆได้นะครับก็เห็นแล้วนะครับโอเคนะครับ ดินสไลด์ไหลเกิดรอยแตกอะไรก็แล้วแต่เป็นลักษณะนี้ ดินเกิดการเลื่อนไหลย่อมต้องทำให้เกิดการเคลื่อนตัวของฐานรากและแตกเหมือนฐานรากทรุดเลยล่ะรอยร้าว นะครับโอเคนะครับ เคยเห็นรูปนี้แล้วบอกวิธีการแล้วนะครับว่าดูรอยแยกรอยแตกวัดระยะทางความยาวก็สามารถบอกวง circle ได้ว่าแท้จริงแล้ว ดินที่จะเลื่อนไหลนั้น slip circle นั้นควรอยู่ลึกจากผิวดินประมาณเท่าไหร่ นี่เป็น approximately นะฮะคือไม่ใช่บอกว่า โอ้เป๊ะเป๊ะแต่อย่างน้อยที่สุดนี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาแบบ รวดเร็ว เราต้องประเมินให้ได้ว่า มันลึกลงไปเท่าไหร่ที่ ดินมันจะสลิปนะครับโอเคนะครับได้เห็นภาพนี้ไปแล้วนะครับอาจารย์ขอไปเร็วได้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ตอนไปช่วยสึนามิ วิศวกรอาสาเกิดขึ้นครั้งนั้นนะครับ เกิดขึ้นครั้งนั้นเลยปี 2447 48 นั่นนะครับ เราก็เข้าไปช่วย วิศวกรในประเทศไทยเราก็สลับกันไปนะครับตอนนั้นสภาวิศวกรก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงให้วิศวกรรมสถานกับสมาคมวิศวกรที่ปรึกษาเราก็จับมือกันช่วยกันทำงาน ก็ไปตรวจอาคารแถวนี้มาก่อนมีอยู่ครับโดน นะครับคลื่นสึนามิซัด นะครับจะเห็นเรือข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งเลย นะครับแต่อาคารหลังนี้เนี่ยวางบนเข็มกลับไม่ขยับ แต่ถ้าเขาจะใช้งานต่อไปเราก็ต้องตรวจถูกไหมครับอันนี้นะครับส่วนจะตรวจสอบเชิงลึกก็เป็นหน้าที่ของ owner ที่เขาจะต้องไปว่ากันแต่ในเบื้องต้นเราไปสำรวจในฐานะวิศวกรอาสาเข้าไปช่วยดูเข้าได้ไม่ได้บางทีก็ถาม เราต้องพาเขาเข้าอย่างนี้เป็นต้น นะครับอย่างนี้มองด้านข้างนะครับถ้าไม่ว่าบ้านอาคารข้างๆนี่ไปหมดนะฐานรากแผ่ นะครับมีฐานรากแผ่อยู่บริเวณใกล้ๆกันอยู่ที่หนึ่งไม่ไปเนี่ยดูสิครับแต่ดินเละไปหมดละฐานรากแผ่ลอยอยู่ด้วย นะครับอาจารย์ก็เดินเข้าไปข้างในนะแต่ต้องดูตำแหน่งที่เราจะเดินนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพังกระดาษเดินเข้าไป นะครับก็อันนี้ก็เป็นสมัยนั้นนะครับ ขั้นตอนที่2ลำดับที่2ตรวจดูรั้วบ้านที่รั้วบ้านเอียงหรือเคลื่อนไปทิศทางใดหรือไม่ หากพบว่ารั้วเอียงควรรีบดำเนินการค้ำยันและวางแผนดำเนินการรื้อถอนนั้นในลำดับต้นๆมิฉะนั้นจะเกิดการพังทลาย หรือล้มใส่บ้านข้างเคียงเป็นอันตรายต่อผู้สัญจรผ่านไปมาได้ นะครับ เนี่ยรั้วมันส่วนใหญ่ล้มถ้าต่างระดับกันด้วยยิ่งล้มง่ายเลย นะครับยิ่งขวางทางน้ำอย่างที่ไปตามทิศทางน้ำใช่ไหมครับพวกนี้ไปหมดนะครับถอนทั้งยวงเลยก็มี นะครับล้มเลยขาดจากกันเลยระหว่างเสากับ ตอหม้อหรือเสาฐานราก เสากับฐานรากขาดจากเลยแม้แต่ฐานรากยังหลุดจาก ตัวเข็มก็มีนะครับ โอเคนะครับอย่างเงี้ย อันนี้ต่างจังหวัดนะครับเนี่ย นะครับอาจารย์จำไม่ได้แล้วที่ไหน พวกเราวิศวกรอาสายุคนั้นก็ไปช่วยกันนะครับเราหวังว่าท่านที่ฟังอยู่ก็มีโอกาสในพื้นที่ของท่านเพราะฉะนั้นเดี๋ยว QR code ก็ให้เป็นระยะระยะนะครับ บนช่องแชทนะครับท่านก็ช่วยกรอกทีว่าท่านอยู่จังหวัดไหนพร้อมที่จะ ลงตรงไหนได้เราจะได้ลงพื้นที่นั้นนะครับไป train เรื่องแอปพลิเคชัน นะครับเมื่อเกิดเหตุท่านก็จะสามารถ รายงาน report ช่วยชาวบ้านได้ในเรื่องนี้นะครับ โอเคนะครับภาพนี้อาจจะไม่ค่อยชัดครับอันนี้อยู่ในกรุงเทพนะครับ น่าจะแถวแถวจรัญสนิทวงศ์ด้วยซ้ำนะครับย่านนั้นนะครับหลังปี54พังเลยนะครับรั้วพัง แต่เวลาดูเราก็ดูโครงสร้างอาคารแข็งแรงไหมรั้วพังไม่เป็นไร อย่าให้มันล้มไปอยู่ข้างเคียงเป็นอันตรายต่อข้างเคียงแล้วบันทึกไว้นะครับส่วนตัวอาคารเป็นยังไงยังแข็งแรงไหมนะครับหรือแค่เสื่อมสภาพชำรุดสึกหรอในบางส่วนเท่านั้นนะครับ ดูตรวจดูพื้นรอบบ้านพื้นรอบบ้านมีการยุบตัวแยกออกจากตัวบ้านหรือไม่หากพบว่าพื้นยุบตัวแยกออกจากตัวบ้านไม่ต้องตกใจเพราะเป็นธรรมชาติของดินเมื่อชุ่มน้ำจะอ่อนตัวและมีการยุบตัวลงได้ นะครับอันนี้ก็เป็นลำดับที่4ตรวจพื้นที่จอดรถพื้นที่จอดรถแอนตัวไหม หากพบว่าแอนตัวนะครับ แสดงว่าพื้นไม่ได้วางบนคานหรือไม่ได้มีเสารองรับแต่ดินมันยุบมันก็เลยยุบตาม อย่างนี้เป็นต้นก็เป็นไกด์อะฮะนะครับเดี๋ยวท่านอาจจะมีแนวคิดของท่านเลยว่าท่านจะสำรวจอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นแค่ guideline นะครับ ตรวจพื้นชั้นล่างพื้นชั้นล่างแอ่นหรือโก่งอาจารย์เคยเจอพื้นที่ที่หนึ่งนะครับตอนเขาอพยพน่าจะอยู่แถวแถว ทางไป เลยหลักสี่ไปนะครับตอนหลังปี54น้ำลดแล้วไปตรวจ เขาบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยออกจากบ้านตอนออกเนี่ยเปิดประตูออกไปหนีไปทันนะครับกลับมาอีกทีเปิดประตูเข้าบ้านไม่ได้เพราะอะไรพื้นข้างล่างมัน ปูด เนื่องจากน้ำเนี่ยมันดันอากาศอากาศอัดขึ้นไปนะครับจนกระทั่งมันโก่งนะครับเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ชัดเจนนะครับเราก็ต้องมีการรื้อพื้นตรงนั้นเพราะมันโก่งแล้วนะครับแต่ที่สำคัญถ้าพื้นไม่โก่ง นะครับไม่ปูด แต่กระเบื้องอะไรทั้งหลายหลุดล่อนเนี่ย เช่นพื้นปาเก้หลุดล่อน จะปูพื้นกระเบื้องใหม่เลยได้ไหมหรือปูปาเก้ใหม่เลยได้ไหม เราก็ต้องแนะนำนะครับว่าอย่างน้อยต้องให้ความชื้นที่อมอยู่ในน้ำที่อมอยู่ในพื้นคอนกรีตเนี่ยน้ำ นะครับที่มันอยู่ในพื้นคอนกรีตนะมันระเหยออกหมด วิธีการจะเช็คทำไงครับ เอา เหมือนกับเป็นกระดาษพลาสติก นะครับอาจจะเป็นปกสมุดที่เป็นพลาสติกใส นะครับอาจจะเป็นเต็มเลยกระดาษ A4 นะแล้วปิด นะครับปิดด้วยกาววางกับพื้นเนี่ยนะปิดด้วยโดยรอบไม่ให้อากาศเข้าดูซิว่ามันมีฝ้าจับไหมทิ้งไว้สักวันหนึ่งสองวัน ถ้ามีฝ้าจับแสดงว่า ความชื้นยังไม่หมด เพราะฉะนั้นต้องเปิดให้มีสปอตไลท์ส่องเอาพัดลมระบาย พื้นใต้บ้านอะไรอย่างนี้เป็นต้น ถ้ามันไม่แห้งเราปูกระเบื้องไปเดี๋ยวมันก็ร่อน นะครับอันนั้นเป็นวิธีการนะครับ ยังมีลำดับเนี่ยฮะอย่างพื้นปาเก้บางที่ไม่ร่อนนะครับนะฮะ อันนี้พื้นโก่งตัวเกิดจากแรงดันน้ำใต้บ้านทำให้พื้นแอ่นตัวจริงๆไม่ใช่แรงดันน้ำอย่างเดียวหรอกครับมันเจอ เหมือนขันคว่ำอะครับมีคานล้อมรอบอยู่ปั๊บอัดอากาศอากาศดันเข้าไปอีกนะครับ ก็ มันก็จะพบว่าพื้นมีการโก่งตัว เอาโอเคนะครับลำดับที่6ตรวจฝ้าน้ำท่วมถึงฝ้าหรือเปล่า เราคงจำได้นะครับปี54นี้น้ำท่วมนี่ไปจนถึง พื้นชั้น2นะครับ มันอาจจะทำให้น้ำท่วมถึงฝ้าได้ฝ้าชั้นล่าง ฝ้าที่เรายืนชั้นล่างแล้วเห็นฝ้าใต้พื้นชั้น2นะ หากน้ำท่วมถึงฝ้าเป็นไม่ได้ที่ฝ้าจะอมน้ำไว้เพราะฉะนั้นควรเอาออกเนาะ นะครับมิฉะนั้นเดี๋ยวมันร่วงลงมาใส่เป็นอันตรายต่อ คนที่พักอาศัย ตรวจคานรับพื้นคานรับพื้นทั้งชั้นล่างและชั้นบนแอ่นตัวไหม ซึ่งส่วนใหญ่ไม่นะครับไม่ค่อยเกิดการแอ่นตัวง่ายๆพื้นแข็งแรง คานแข็งตัวคานนะคานแข็งแรงแต่ประเด็นตามมาคืออะไรไหมครับ มีโอกาสเป็นสนิมภายหลังได้ เพราะคอนกรีตที่ มีโพรงอยู่มีอะไรอยู่เนี่ยน้ำแทรกซึมเข้าไปสัมผัสเหล็กได้ ก็มีโอกาสที่จะแตกร้าวได้ ในภายหลังจากสนิมเหล็ก นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเราก็รู้เรื่องรอยร่องรอยร้าวเราพอทราบแล้วนะครับโอเคนะครับอันนี้เอาภาพเก่าๆมาให้ดูนะครับก็คงจะเข้าใจนะครับตีความหมายได้แล้วมันเกิดจากอะไรลำดับที่8รอยตรวจดูรอยร้าวที่ผนังมีรอยร้าวเฉียงที่ผนังไหมถ้ามีแสดงว่าเกิดการยุบตัวหรือทรุดตัวใช้คำว่าทรุดตัวของฐานรากระหว่างฐานไม่เท่ากันที่เราเรียกว่า differential settlement การทรุดตัวเนี่ยถ้าทรุดทั้งหลังมันจะไม่มีรอยร้าวทรุดเอียงไม่ร้าว แต่ร้าวที่คานคอดิน จำได้นะครับอาคารเอียงเนี่ย ข้างบนคานเคยไม่ร้าวหรอกผนังผนังไม่ร้าวเพราะไปด้วยกัน แต่มันไปร้าวที่คานคอดิน จริงๆไม่ต้องร้าวด้วยตอหม้อด้วยแต่ว่าตอหม้อ stiffness มันมากกว่าคานเพราะฉะนั้นคานจะร้าว และคานมันจะแตกอย่างที่อาจารย์ว่าเป็นรอยแตกดิ่งเลย เหมือนกับตัวนั้นทรุดอ่ะซึ่งเคยเจอมาเป็นแบบนั้นเลยนะครับ รอยร้าวที่ผนังนี่บ่งบอกเรื่องของ differential settlement นะครับฐานรากทรุดตัวไม่เท่ากันนะครับ โอเคนะครับ รอยร้าวเล็กๆประเภทลายงาที่ปรากฏเราเห็นภาพนะครับเอามาให้ดูซ้ำนะครับอันนี้นะครับรอยแตกเฉียงทรุด ถ้าแตกเฉียงขนาน อีกแผงหนึ่งก็แสดงว่าฐานรากตัวถัดไปทรุดด้วยแต่ถ้าเขาทรุดแค่ฐานเดียวแสดงว่า รอยแตกอีกผนังหนึ่งจะกลับทิศนะครับ ลำดับที่ 9 ตัวรอยต่อระหว่างส่วนต่อเติมกับบ้านหลักส่วนต่อเติมกับบ้านหลักส่วนต่อเติมมักจะใช้เข็มสั้นนะต้องระวังนะครับ ที่ผ่านๆมาในอดีตเป็นเข็มสั้นเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่เขาจะบางขนาดน้ำไม่ต้องท่วมแล้วครับเอาแค่อยู่เฉยๆปี2ปีมันก็ทรุดไม่เท่ากันแล้ว นะครับทรุดไม่เท่ากันแล้วนะครับ การทรุดตัวของส่วนต่อเติมมักจะเกิดการแยกตัวลักษณะแบบนี้ ทุกท่านเห็นนะครับว่าส่วนต่อเติมใช้เข็มสั้น แต่มักจะทรุดเอียงสาเหตุที่ทรุดเอียง อธิบายอันแรกก่อน เข็มสั้น ย่อมทรุดตัวมากกว่าเข็มยาว เพราะฉะนั้นส่วนต่อเติมถ้าใช้เข็มสั้นยังไงก็ต้องทรุดตัวมากกว่าเข็มยาว แต่ทำไมทรุดเอียงการที่ทรุดเอียงก็เพราะว่าเกิดจากฐานรากตัวที่เข็มสั้นตัวในเนี่ยตัวที่ชิดบ้านหรือตัวอาคารหลักเนี่ยอยู่ชิดกับเสาเข็มยาวเพราะฉะนั้นเสาเข็มยาวจะพยุงเข็มสั้นตัวนี้ให้ทรุดช้า ทำให้เข็มสั้นตัวที่อยู่ไกลทรุดตัวมากกว่าอาคารก็เลยเอียงเมื่อก่อนในอดีตมักจะมีคนเข้าใจว่าเนี่ยเป็นเพราะฐานรากไปเกยกันจริงๆไม่ต้องเกยหรอกครับห่างกัน2เมตรอาจารย์เจอมาแล้วทรุดเอียงเหมือนกัน ห่างกัน2เมตรด้วยซ้ำนะครับแยกออกไปเลยก็ยังทรุดเอียงเลยเพราะเสาเข็มตัวยาวพยุงเข็มสั้นไว้ เวลาเราจะมาตรวจอาคารพวกนี้เรามักจะต้องเดินขึ้นไปดูชั้นบนอาคารเอียงว่าเอียงไหมข้างบนมันจะกว้างกว่าด้านล่างเพราะมันแตกเป็นร่องตัว V ด้านบนจะแตกกว้างผนังด้านบนจะแตกกว้างกว่าด้านล่างและมันแตกท้ายสุดเลย คือผนังด้านล่างและพื้นด้านล่าง พอเข้าใจนะครับว่ามันจะแตกแบบนี้ เพราะฉะนั้น เราเวลาจะตรวจว่าอาคารเอียงไม่เอียงต้องไปดูดาดฟ้า ดูด้านบนเพราะด้านบนมันจะอ้ากว้างกว่าด้านล่างนะครับรอยแยกจะเกิดที่ผนังก่อน ในอดีตเขาก็รู้ว่ามันมีปัญหาเขาก็พยายามจะเอาเหล็กเข้ามาเชื่อมติดกัน หวังว่าจะให้อาคารหลักนี่ช่วยด้วย ซึ่งมุมมองของอาจารย์ บอกเลยว่าไม่ควรทำ เพราะถ้าเกิดตัวอาคารหลังนี้ไม่แข็งแรงเพียงพอเช่นไม่ได้วางเข็มในชั้นทรายแต่วางอยู่ในดินเหนียว เช่น18เมตรอย่างเงี้ยอาคารหลังนี้ทรุดลงมามันอาจจะดึงอาคารนี้เอียงตามไปด้วยกันพอเอียงตามไปด้วยกันรอยแยกไม่มีหรอกแต่อาคารนี้เอียงไปด้วย ซึ่งก็เคยเจอมาแล้ว อย่าไปเสริมเหล็กอย่าไปอะไรเลยดีกว่าทำ flashing อะทำ flashing คือกันน้ำฝนรั่วไหลควรทำอาคารที่เป็นอาคารส่วนต่อเติมชั้นเดียวเวลาเกิดการทรุดเอียง การแก้ไขด้วยวิธีการมาเสริมเข็มและยกเนี่ยไม่คุ้มแต่ตั้งแต่2ชั้นขึ้นไปถึงจะคุ้ม นะครับก็เลยเคยแนะนำว่าแหมเราน่าจะทำฐานรากประเภทที่ 4-5 ปีแล้วมายกทีหนึ่งนะอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับเอาแม่แรงสอดปั๊บยกเสร็จปั๊บต่อเสาเหล็กปั้งเรียบร้อยอีก5ปีเจอกันใหม่อะไรก็ว่ากันไป นะครับแต่ชั้นเดียว ไม่คุ้มนะครับในการแก้ไขฐานรากต้องยอมให้เป็นเข็มสั้นว่างั้นเถอะ นะครับโอเคนะครับแต่ว่าก็ต้องมาแก้แบบที่ว่าอาจจะมายกตอนท้ายนะ พอเชื่อมต่อติดอีก5ปี6ปีเอามายกใหม่อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับเคยทำไหมเธอนะครับมีด้วยนะครับ รอยแยกระหว่างตัวที่ดูเสมือนเป็นคานระหว่างอาคารเนี่ยก็เคยเกิดขึ้นได้ แต่ให้ไปดูเถอะครับวางอยู่บนเข็มที่สั้นยาวต่างกัน สั้นยาวต่างกันนั่นหมายความว่าเหมือนกับใช้เข็มสั้นเป็นส่วนต่อเติม แต่เวลาฉาบปูนเนี่ยดันฉาบปิดไงฮะ เวลาแตกมันก็เลยดูไม่เป็นระเบียบ นะครับ เหมือนอย่างเงี้ย นะครับบางทีตรงส่วนนี้ อาจจะวางอยู่บนเข็มสั้นถ้าถูกดึงลง นะครับโอเคนะครับ ลำดับที่10ตรวจวัสดุปิดผิวพื้นและผนังวัสดุปิดผิวพื้นและผนังหลุดล่อนหรือไม่นะครับหากหลุดล่อนสามารถลอกหรือแกะออกเพื่อทำความสะอาดพื้นหรือผนังได้แต่ไม่ควรรีบปิดวัสดุทับลงไปใหม่เพราะพื้นและผนังยังมีความชื้นอยู่มากอาจารย์ถึงบอกว่าให้ใช้แผ่นพลาสติกคลุมปิดนะครับ ควรปล่อยให้แห้งแล้วจึงดำเนินการปิดวัสดุทาสีได้ นะครับ โอเคนะครับอย่างเงี้ยหลุดร่อนอย่างนี้อันนี้ลอกก็พอนะครับ นั่นใหม่ บางทีหลุดร่อนอย่างเงี้ยตรวจดูความชื้นก่อนจะมาปูกระเบื้องใหม่ นะครับอันนี้ในกรุงเทพแล้วครับไปช่วยตรวจหลังน้ำท่วมปี54ปัญหาอย่างหนึ่งที่จะพบตามมาคือเหล็กที่สัมผัสน้ำจะเป็นสนิม เมื่อเหล็กเป็นสนิมจะบวมตัวดันให้คอนกรีตแตก ควรรีบดำเนินการแก้ไขเมื่อพบเห็นมิฉะนั้นจะเกิดความเสียหายต่อโครงสร้างของบ้านและเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมมากกว่าเร่งดำเนินการแก้ไข แต่ต้น นะครับ เหล็กเป็นสนิมให้ดูไปแล้วรูปนี้นะครับพยายามให้เห็นเป็นภาพ ถัดจากเรื่องน้ำท่วมเราลองดูเรื่องไฟไหม้หน่อย เคยมีเหตุการณ์อาคาร2หรือ3ชั้นนะครับเกิดการถล่มลงมาหลังจากโดนเพลิงไหม้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ถล่มแล้ว นะครับอาจารย์ก็ไปอยู่ตั้งแต่9 โมงเช้าของวันนี้ยืนขาแข็งนะครับนั่งบ้างยืนบ้าง ยันถึง8 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นสิ่งหนึ่งที่วิศวกรอาสาจะเข้าไปด้วยไปช่วยเนี่ยคืออะไรครับ เวลาเขาหน่วยกู้ภัยเขาจะเข้าไปช่วยข้างในเนี่ย เขาต้องไปการไปช่วยผู้ ที่ยังมีสัญญาณชีพอยู่ ดังนั้นเขาก็จะพยายามเจาะ คอนกรีตสอดกล้อง นะครับหรือฟังเสียง ทั้งหมดนี้เวลาเขาจะเข้าอาคารเขาจะถามเราว่าเข้าด้านไหนดี ด้านไหนปลอดภัยอย่างน้อยเราก็ต้องมีกล้องเล็ง ว่าเขาขึ้นไปปั๊บเขากำลังไปเจาะณตำแหน่งหนึ่งมันสะเทือนเนี่ยมันขยับไหม อาคารหลังนี้ขยับประมาณเซนหนึ่ง เคลื่อนไปทางด้านซ้าย ด้านซ้ายมือ นะครับ โอเคนะครับภาพนี้นะครับแถวบรมราชชนนีนะครับ อาคารหลังนี้เนี่ยมันเกิดเหตุ เพลิงไหม้แล้วเขาก็ฉีดน้ำเพื่อที่จะดับเพลิงนะครับก็เร่งน่าสงสารที่คนที่เข้าไปเนี่ย4 คนหรือ5 คนเนี่ยเข้าไป ปรากฏว่าออกมาไม่ทันนะครับ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านจะเห็นว่าเสาต้นขวาเนี่ยระเบิดเห็นไหม นะครับภาพอย่างนี้นะครับก็อยากให้ดูว่าเรารู้สึกเสียใจอย่างมากกับคนที่เข้าไปช่วยเขาแล้วต้องประสบ กับ ภัยเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย เอามาบอกกันว่าเนี่ยภาพปัดเขาก็พยายามตัดเป็นตอนๆเห็นไหมเสาเนี่ยแตกค่อยๆแตก อาจจะเป็นไปได้ไหมที่น้ำหนักน้ำหรือวัสดุที่อุ้มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างบนเนี่ย อาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับน้ำอาจจะเกี่ยวกับน้ำหนักของเขาเองความเสื่อมสภาพเองที่โดนเพลิงไหม้แล้วเสาต้นนี้แบกทานไม่ไหวแล้วกดทับลงมา และแตกคนที่กำลังเข้าไปออกไม่ทันนะฮะนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็เกิดเหตุนะครับอัน ที่เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะครับคนที่จะพยายามจะช่วยชีวิต คนที่อยู่ข้างในเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีคนระวังบางทีถ้าเราเข้าไปอยู่เนี่ยเราอาจจะต้องคอยดูเรื่องพวกนี้ให้เขา นะครับแต่ตอนไปเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดเหตุแล้วนะครับ ภาพนี้ พอพบว่ามีผู้เสียชีวิต ไม่มีผู้รอดชีวิตแล้วทั้งหมด5รายมั้งที่อยู่ข้างใน เขาจะทำการรื้อแม้แต่ตอนรื้อเนี่ยวิศวกรอาสาก็ช่วยเขาได้นะครับ ไม่ใช่ไปช่วยรื้อแต่ช่วยบอกว่า รื้อตรงไหนก่อน ในภาพนี้ อาคารหลังเดียวกันแต่พอพังมาเสร็จปั๊บเราจะเห็นว่ามี2ตอน สองก้อนอ่ะก้อนนี้เป็นก้อนหนึ่งก้อนนี้เป็นก้อนเฉียงเฉียงใช่ไหม ถูกดึงโน้มมา ปรากฏว่าก็มีหลายท่านนี่บอกว่าจะรื้อตรงนี้ออกก่อนด้านซ้าย แต่ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยร่างท่านเนี่ยอยู่ข้างในนี้นะจะเอาตรงนี้ออกเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่มีตัวไหนค้ำมันก็จะสไลด์สิ เพราะฉะนั้นตัวที่จะต้องเอาออกจริงๆต้องเอาออกนี่ก่อนเลยฮะเนี่ยที่เห็นเนี่ยที่อาจารย์ชี้เนี่ยนะครับตรงนี้ออกก่อนทำให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนพูดง่ายๆพับตรงนี้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมก่อนให้เขาเสถียรภาพก่อน พูดง่ายๆเอาหลังออกก่อน ไอ้ตัวเนี้ยมันแทบจะอยู่ในแนวราบแล้ว CG มันอยู่ลงต่ำแล้วไอ้นี่ CG ยังอยู่บนเลย ถ้าไปเอาตัวนี้ออกปั๊บมันจะสไลด์ออกมาทางด้านซ้ายทันที นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับคือ ประโยชน์ของการที่วิศวกรอาสาจะได้เข้าไปช่วยนะครับเราก็ขอขอบคุณวิศวกรอาสาทุกท่านที่เข้าไปในงานนี้ นะครับ โอเคนะครับนี่เป็นหนึ่งก้อนนี่เป็นอีกก้อนหนึ่ง แม้แต่การรื้อถอนเห็นไหมครับก็มีประโยชน์ นะครับ